โอเคครับทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของโชคเรื่องของความสำเร็จนะครับ คืออย่างนี้คำว่าโชคเนี่ยผมมี ของคุณอาจจะเข้าใจกับผมไม่ตรงกันเดี๋ยวผมขออนุญาต จูนให้ตรงกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องคำว่าโชคนี่เนาะโอเค คำว่าโชคเนี่ยก็คือผมแยกโชคเป็นอย่างนี้นะครับคือทางกายภาพก็มีสุขภาพ 20% เป็นคนขยันอีก 20% เป็นคนฉลาดอีก 20% มันวัดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> วัดได้ครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าคุณได้กี่คะแนนแต่ละอย่างนะครับ สุขภาพขยันฉลาดอย่างละ20ถ้าคุณมี3อย่างดีปุ๊บเนี่ยคุณก็จะสร้างตัวได้เองเห็นไหมว่า 80% เนี่ยเป็นเรื่องของเราเองเกือบจะทั้งหมดนะครับหมายว่าบางอย่างมันติดตัวมานั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นภาพรวมๆ 80% เนี่ยก็คือถ้าคุณมีตรงนี้ได้คะแนนดีคุณก็ทำมาหากินได้ละ ประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ละส่วนอีก 20% นี่เป็นของแถมนะครับก็คือโชคที่เราพูดถึงที่เราถามหากันอยู่เนี่ยว่าบางคนถามว่ามีโชคไหมมีโชคไหมก็คือตัวนี้แหละนะครับมันมี 20% นะส่วนอื่นๆก็เป็นโชคในรูปแบบอื่นๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคุณมีโชคในกลุ่มแต่ละอย่างนี้ประมาณไหนนะครับเรากลับมาที่ภาพมือของคุณเนาะคำว่าโชคเนี่ยก็คือ เอาเรื่องสุขภาพก่อนสุขภาพของคุณถ้าดูจากลายนิ้วก็จะมีกลุ่มภูมิแพ้กลุ่มเลือดจางเรื่องสายตาต้องระวังนะครับนะแล้วก็จะเป็นคนค่อนข้างจะกังวลวิตกกังวลอาจจะนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝึกเอานะตอนนั้นแก้ไขได้นะครับถ้าสุขภาพให้คะแนนรวมๆก็จากคะแนน20ผมให้ประมาณ15นะครับ ขยันวันนี้จะขยันมากนะครับเพราะลายนิ้วกลุ่มนี้จะเป็นคนขยันเป็นคนสนใจหลายอย่างทำได้หลายอย่างและเป็นคนมีข้อมูลทำอะไรต้องเป๊ะต้องเนี้ยบนะครับขยันผ่านนะครับผมให้ประมาณ18เลยนะครับ สุขภาพขยัน ฉลาดก็ไม่เป็นรองใครได้18เห็นไหมครับว่าคุณได้คะแนนพวกนี้เยอะละนะหักไปเรื่องสุขภาพไปเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้คุณก็มีศักยภาพในการสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วทีนี้เราจะไปดูว่ากลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่ม คะแนน20คะแนนสุดท้ายคือกลุ่มโชคตามธรรมชาตินะมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนำคืออย่างนี้ผมอธิบายภาพรวมคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับคือหนึ่งมันต้องมีเส้นเป้าหมายดีก็คือมีหนึ่งมีเป้าหมายสองมีถนนไปสู่เป้าหมายคือเส้นวาสนาสามมีเส้นอาทิตย์คือความเด่นดังความสำคัญหรือมีไฟส่องถนนให้นั่นแหละนะครับสี่เส้นพุธก็คือเรื่องของการค้าการขายการ connection ต่างๆถ้าคุณมีสี่เส้นนี้ถือว่าโอเคละนะครับแล้วก็ มีหลักทรัพย์ดีก็ประกอบกันก็จบนะครับผมให้คะแนนโอเคคือผมให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะคือตัวอย่างที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับ คือมันต้องมีอย่างนี้เนาะคือหนึ่งฐานล่างดีเนินสุขดีนะครับเนินใต้นิ้วเต็มอย่างเงี้ยถือว่าได้เปรียบนะครับเส้นหลักๆสมบูรณ์นะครับของคุณก็ได้อยู่นะเส้นหลักๆนะครับทีนี้เส้นที่ดีอ่ะก็คือหนึ่งต้องมีเป้าหมายชีวิตสองต้องมีเส้นวาสนาสามต้องมีเส้นอาทิตย์สี่เส้นพุธ ห้าเส้นหลักทรัพย์นะครับถ้าคุณมีครบตามนี้ผมให้คะแนน18จาก20นะมือตัวอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยได้คะแนน18จาก20นะครับมีเส้นอยู่อย่างนั้นอยู่จริงๆนะ มีเส้นอยู่อย่างนั้นอยู่จริงๆนะครับ มีเส้นแบบที่ผมพูดถึงนะอยู่ครบนะพฤหัสวาสนาอาทิตย์พุธนะผมให้คะแนน18เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ตัวคุณเองได้กี่คะแนนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ